เจ็ดแปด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 เจ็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 ดขอเชี่ยตังหนอขอเชี่ยตังไหนขอเชี่ยตังนาเจ็ดแปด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 เจ็ด
ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่บ้าน อาจารย์สมศักดิ์นะครับอาจารย์สมศักดิ์ซึ่งอาจารย์สมศักดิ์นะครับจะทำพิธีเข้าทรงนะครับขอปู่ องค์ธรรมนะครับขอตัวเลขสามตัวสองตัวงวดประจำวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับคุณผู้ชมอาจารย์สมศักดิ์ท่านบอกว่าถ้าทำขอเลขนะครับเราต้องทำบนบ้านนะครับถ้าทำบนบ้านแล้วจะศักดิ์สิทธิ์และจะขลังเลขจะแม่นทุกงวดด้วยนะครับคุณผู้ชม แต่ก่อนอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยทำเลขในบ้านถูกทุกงวดจริงๆนะครับแต่ทำนอกบ้านไม่ค่อยถูกนะครับไม่ค่อยเข้าแต่ว่าทำในบ้านเนี่ย จะเข้าทุกงวดนะครับนะสังเกตดูด้านบนนะครับ ก็จะพระของท่านนะครับประจำเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชม นะครับเราอาจารย์กำลังทำพิธีแล้วนะครับ
วันที่สิบหกตุลาคมเออวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับขอให้คุณครูบาอาจารย์จงโปรดจงเมตตาเข้ามาสวมมาบันดาลบอกแจ้งแสดงออกในเสียงปากผู้ขาด้านเว้าด้านวาให้คล่องให้บรรลุ อย่าขัดอย่าคาอย่าสุให้อึดอัดในจิตในใจอย่าสุให้มืดมนตระการตาให้แจ้งสว่างเหมือนดอกผึ้งดอกเทียนให้บรรลุสอดส่องมองเห็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างมีโชคลาภอันใดก็โปรดเมตตาให้ลูกเต่าเล่าล้านขอให้ได้เป็นความจริงสิ่งที่ดีที่งามเด้อขน่อย อ่าสาธุลูกศิษย์ลูกธรรมขอราธนานิมนต์แกให้ไปดงหุ่นไป วิคิตาจิตตาปริตังเอาออกให้ผู้ขาได้หูได้ทราบได้เข้าใจนำมาเว้าออกทั้งสามตัวหรือสองตัวขอให้เว้าออกมาให้ได้ทุกสิ่งอย่างนั่นละเด้อคุณเอ้ยการเว้าออกมาให้หูดูดีทุกสิ่งอย่างท่านจงบอกให้หูดูดีทุกสิ่งอย่างความจ๋าความเว้าความว่านำมาเว้าให้ผู้ขาได้ทราบได้เข้าใจเว้าออกให้หูดูดีได้ดีนี่ล่ะคุณเอ้ยอันไหนเนาะคุณครูบาอาจารย์นำมาเว้าสอบถามเบิ่งให้หู้หู้จากเห็นจากขอให้มีความเว้าขาวสะอาดทั้งกายและวาจามาขอโชคขอลาภในมือนี่หลายหน้าหลายตาลูกเต่าเหล่าหลานมาขอเสียงโชคเสียงดวงบูชาโชคบูชาดวงในคุณครูบาอาจารย์พระพ่ออรหันตาจงโปรดจงเมตตาให้ลูกเต่าเหล่าหลานขอให้ได้ตามที่มน อันไหนน้อขน่อยคือจึงมาเว้าออกมาคือจึงมาเว้าออกมาคือจังขี้เดียดคักแท้น้อ นี่ล่ะคุณเอ้ยอันของสิ่งที่ของสกปรกของเมนเข่าเมนกุยของสรุยใส่รายได้มาเข่าตอมนำเด้อคุณเอ้ยอันใดนอกคุณครูบาอาจารย์อันใดนอกของสกปรกของเมนเข่าเมนกุยของสรุยใส่รายนี่ล่ะคุณเอ้ยมันบ่แม่นของสรุยใส่รายดอกเจ้าที่เจ้าที่ละคุณ โอ้เจ้าที่เจ้าที่บ้านบ่ สัปปะโรตั้งการยันนอนสอนตังฟังเด้อให้คุณหูรู้จาดขอให้คุณหูรู้จาดจาดแจ้งแสดงออกมาให้ชัดเจนโอ้ปูตาปูตาท่านได้มาด้วยนะ
โอ้ปูตาสาธุปูตามาด้วยนะครับ
ปูตาเอ้ยผู้ขาทำพิธี
ปูตาเข้ามาด้วยสาธุสาธุปูตาเข้ามาด้วย
ขอให้ผู้ขานี่มีความดีความงามมี
ปูตาเข้ามาด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ปูตาตัวนี้ปูตา ปูตาโอ้ยขน่อยมนผู้ขา
เข้ามาด้วย
เบียดเบียนอันแม้แต่อันใดผู้ขามาโดยความดีความงามโดยขน่อยมาแต่ความดีความงามใจมีโชคมีลาภอันใดนอกปู่เอ้ยมาโปรดให้ลูกหลานในทอด สัพปนั่งว่างดอนสินซ้อนปันสวงกายัดโสนั่งมั่งก่อนวิวรสันธาพระองค์เอ้ยจงมาบอกว่าออกให้หูรู้ดีจากเห็นมาเป็นความหูรู้จักความเข้าใจทำจริงใดบอกไว้ว่า ทำจริงใดบอกไว้ว่าหาเจ็ดเด้อตัวแน่ๆมันเด้อหาเจ็ด
ห้าเจ็ดตัวแน่ๆมัน
ตั้งนั่งฟังดูให้หูจากความเบาออกมาให้ขาวสะอาดทั้งกายและวาจาทั้งจาทั้งเยี่ยงทั้งประแก้วองค์การ
ห้าเจ็ด
นำมาสวมมาดานติดตนตัว
ไปดูสรุปเลขอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ
ออกมาให้หูดีสอสี่ตาเห็นเป็นข้อมเว้าองค์ปู่ตาเพิ่นเว้าบอกมาเพิ่นก็ว่าจังสี่เด้อคุณเอ้ยเพิ่นว่าจังไดเนาะคุณปู่ตาเอ้ยนี่ละเนาะการพูดการจ๋าเห็นลูกเต่าเล่าหลานมาในพร้อมหน้าพร้อมตากันจังสี่ ปู่ตาก็ดีอกดีใจมากมาสิบอกเลขบอกหวยก่อนนะสิบอกเลขบอก
หวยตาบอกตรงๆเลย
เราหลานมาพร้อมหน้าพร้อมตามาด้วยความดีความงามทุกสิ่งอย่างสิบอกให้ลูกเต่าเราหลานได้ลองเบิ่งเด้อลูกเต่าเราหลานเอ้ยเจ็ดแปดเด้อคุณเอ้ยเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปด
สับปะลังตั้งแก่เจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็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 ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแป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 ดเจ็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 ดแปดเจ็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 ดแปด เจ็ดแปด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 เจ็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 ดขอเจี๊ยตังหนอขอเจี๊ยตังไหนขอเจี๊ยตังนาเจ็ดแปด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  เจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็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 ดขอเจี๊ยตังหนอขอเจียงไหลว่าเจี๊ยตังก็เจี๊ยไหนขอเจี๊ยตังหนาจ้วจังหลุยเสียจุกไม่รู้จะตังนั่งก็เสียตั้งไหลก่อเสียตั้งนั่งสัวเต้งนั่งสัวเต้งนั่งสัวเต้งนั่งพวกเจียงไอ้ลู่เสียตั้งอาชั่วเตียงนั่งขอเจียหายต่อ สีตั้งโลโสเตียลังสังตีตีเสเตเตี้ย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 โจโจตั้งตั้งกอกอนะจอจอนะก็เจียโอจอจอจอมันแปลว่าอะไรจอจอเขาบอกว่านั่ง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 โจโจตังนะเจ้าข้าโอมน เจียตั้งไหลกอเดียจออาเสียโตหลังโตกัวเชตังไหนกอเชตงนังโสติติโสตังนะเจ้าข้าอาสาธุเด้อสาธุสาธุขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสิ่งที่ดีงามทุกสิ่งอย่างจงโปรดจงเมตตาให้ลูกเต่าเล่าล้านก็ขอให้มีโชคมีชัยขอให้มีความสุขความเจริญทุกประการอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยลูกหลานคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามที่ความมุ่งมั่นปรารถนาก็ขอให้มีโชคมีชัยขอให้ได้ความสิ่งที่ดีที่งามเด้อสาปาโรเตนังฟังสูการันยังอุปเตนังโพธิสิติตายัสสานังหุตตาสติมิมิมังโสกังอัตยังสัมมังปเตยัตโสธัมโมยัตเสเทมะมะโตยัตโสขังอนังอนิสิทธิกถายศนังอุทโธยัสนังขอให้ลูกเต่าเหล่าหลานนี้จงมีความสุขความเจริญเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้สะดวกตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มีความสุขความเจริญให้อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุสาธุ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมในทางช่องขุมทรัพย์พญานาคทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ตัวเลขเราก็ได้แล้วเดี๋ยวจะเขียนแล้วก็โชว์ตัวเลขให้ คุณผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า อาจารย์สมศักดิ์นะครับเข้าทำพิธีในบนบ้านเนี่ยจะแม่นนะครับแต่นอกสถานที่ใน ส่วนมากก็ปู่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ถือโอกาส มาทำอยู่ เข้าทรงอยู่บนบ้านของท่านเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเอฟอยากจะให้ดูบนบ้านท่านมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะขอขอดูตัวเลขที่เขียนนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลขกันนะครับ เลขมาโชว์นิดนึงนะครับ ครับวันนี้มีโอกาสดีมากนะครับที่อาจารย์มาทำพิธีบนบ้านแล้วก็ได้สวดมนต์ด้วย
ครับ
เท่ากับทำวัดพร้อมเลยนะครับวันนี้นะครับ คืออาจารย์ทำ ปกติอาจารย์ก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมครับในการสวดมนต์ไหว้พระ
ครับปกติอาจารย์ทำทำทำทุกวันทุกเช้าทุกทุกเย็น
เช้าทุกเย็นอ๋อ
ทั้งเช้าทั้งเย็น
ครับแล้ว แล้วเป็นยังไงอาจารย์นะครับอาจารย์อาถือคุยนิดนึงครับ
ครับ
นะครับเน็บตรงไหนก็ได้อาจารย์มีอะไรจ้ะอ่า อ่านะครับก็คุยกับอาจารย์สมศักดิ์นิดนึงนะครับก่อนที่จะดูตัวเลขนะครับ อ่ะตัวเลขกำลังเขียนอยู่นะ
นี่เรากำลังเขียน
ครับตรงนี้ได้อาจารย์อ่าครับ การทำพิธีของอาจารย์นะครับ เป็นการเขาเรียกเข้าทรงหมอธรรมเนาะ
ครับ
เรียกธรรม เรียกครูบาอาจารย์ที่องค์ธรรมเข้ามาเนาะอาจารย์
ครับครับเรียกองค์ธรรมครับเป็นเป็นองค์ธรรมครับ
อืม องค์ธรรมเนาะครับ
ครับเป็นองค์ธรรมครับ
ครับคือ ถึงเวลาก็จะเข้ามาแบบไม่รู้ตัวเลยอาจารย์
ครับ ครับครับแบบทำถ้าทำพิธีก็กล่าวถึงก็จะเป็นองค์ธรรมมาสวมมาเข้ามาสวมพูดออกในปากในเสียงนี่นะครับ
อืม
ก็
แล้ว
ก็เป็นว่า บางคนก็นับถือว่าทำพุทโธแต่ผมนับถือว่าทำอนิจจา
อัน
ทำอนิจจาเมื่อเวลาทำพิธีมันจะ มันจะ เขาจะพูดว่าจ๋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 าอย่างนี้ครับ
ครับอ๋อ
นี่เขาเรียกว่าทำอนิจจา ถ้าทำพุทโธเวลาทำพิธีเขาพูดว่าพุทโธพุทโธพุทโธเขาตั้งพิธีนี่นะ
อ๋อ แล้วองค์ที่จะเข้ามานี่ก็คือจะมาแล้วก็จะพูดเองเลย
ครับครับแล้วแต่แล้วแต่ว่าจะองค์ไหนจะเข้ามาสวมก็ทำนี่มันมีอยู่มีอยู่ประมาณห้าเอ่อทำอนิจจาห้าร้อยพระองค์ทั้งหมดนะทำอนิจจาห้าร้อยพระองค์แล้วแต่องค์ไหนจะสวมเข้านะ
ไปตามอัตโนมัติ อ๋อ ครับโดยเฉพาะตัวเลขนี่ก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเลขของอาจารย์นี่จะไม่เหมือนใครเลยนะครับที่ผมได้สัมผัสมา
ครับ
ตัวเลขของอาจารย์ก็จะเป็นแนวของอาจารย์ที่
ครับครับ
องค์มาโปรดใช่ไหมครับอ๋อ
ครับครับ
แล้วเลขที่เมื่อกี้นี้อาจารย์จำได้ไหมฮะ จำไม่ได้เลย ว่าเลขอะไรบ้างฮะ ขอเลขหน่อยขอเลขอาจารย์เถอะโชว์
แต่ แต่รู้ว่าของปุตาน่ะของปุตาว่าอะไรมาเจ็ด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 อะไรเนี่ยเจ็ดแปดหรืออะไรเจ็ดอะไรนะ
อาจารย์การขอขอโชว์เลขหน่อยอาจารย์ อ๋อ เจ็ดแปด
อาจารย์โชว์ตัวเลขนะครับ
โชว์ตัวเลขหน่อยอาจารย์ นะครับให้ เอฟ ซี ได้ชมอยู่ทั่วโลกทั่วประเทศนะกำลังชมรออยู่นะ
เป็นเลขนะครับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาต นะครับอ่ะ นี่ฮะ แล้วห้าเจ็ดคือเลขอะไรอาจารย์ห้าเจ็ดนะฮะ
ห้าเจ็ดนี่เลขของธรรมครับ
เลขของธรรมห้าเจ็ดเลขของธรรมอ่ะ
ครับ ครับเป็น ไหนโอ้นี่เลขของธรรม
เลขของธรรมอืม
ครับนี่เลขของธรรม โอ้นี่ ห้าเจ็ด
ครับ
อะไรนี่
ห้าเจ็ดกับอะไรบ้างอ่ะ
ห้า ห้าหกบนห้าสองไอ้สี่สองบนสองสี่บน
ห้าหก อืม
ครับ
เลขของอะไรบ้างอาจารย์เพราะเลขเยอะ <laughs> เลขค่อนข้างจะเยอะเนาะนิดหนึ่งนะ
ครับ ครับ
อืม
เพราะของของตัวนี้ของของปูตาตัวเดียวนะครับ
ปูตาตัวเดียวใช่ไหม
ครับ
อ๋อเน้นเจ็ดแปดที่ปูตาเน้นๆมากแล้วเมื่อกี้เน้น
ครับครับ
เจ็ดแปดเจ็ดแปดเยอะมากบ่อยอืม
ครับครับเจ็ดแปดเยอะมากเลยเจ็ดแปด
ครับ
แคปเอาด้วยครับ
แคปหน้าจอเอาอาจารย์ส่งมาทางนี้ด้วยนะอ่าแคปหน้าจอเอานะ
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะ เดี๋ยวก็มีเลขไม่กี่ตัวนะครับก็มีห้าเจ็ดเจ็ดแปดที่เน้นๆแล้วก็จะมี อ่ามีห้าสี่สามสี่หรือห้าสี่ฮะเนี่ย อาจารย์ สองสี่แล้ว
สองสี่
อ่าสองสี่
สองสี่ครับไอ้นี่สองสี่
อ๋อเขียนกลับนะ
สองสี่สี่สองแล้วก็อะไรนี่ห้าหกบเลยอะไร
ห้าหกครับ
ห้าหกใช่ไหม อ่าแล้วก็ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
นี่ของปูตาตัวเดียวครับ
ตัวตัวที่วงกลมใช่ไหมเลขที่เมนอ๋อ
ครับครับ ของของปูตาตัวเดียวครับ
อืมจ้ะ
ของปูตาเจ็ดแปดตัวเดียว
สาธุสาธุ ขอบคุณผู้ชมมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม